ชาวตำบลศีรษะจระเข้น้อย สืบสานประเพณีแห่ผ้าห่มองค์หลวงพ่อเขียว พระคู่บ้านคู่เมืองของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช เนื่องในวันมาฆบูชา
ทุกข่าวทุกความรู้สึกกับดิฉันเบญจมาศ อักษรนิต
นายพยนต์เอี่ยมสะอาด นายกอบต.ศีรษะจระเข้น้อย อำเภอบางเสาธง จังหวัดสมุทรปราการ นำพุทธศาสนิกชนชาวพุทธ ร่วมสืบสานประเพณี แห่ผ้าห่มพระประธานองค์หลวงพ่อเขียว สุโขพุทโธภควา ณ วัดหัวคู โดยในปีนี้เส้นทางได้เริ่มจากที่ทำการอบต.ศีรษะจระเข้น้อย แห่ผ่านชุมชน เข้าถนนศรีวารีน้อย ก่อนที่จะเลี้ยวเข้าวิหารวัดหัวคูรวมระยะทางกว่า 5 กิโลเมตร ซึ่งประเพณีแห่ผ้าห่มองค์หลวงพ่อเขียว ถือเป็นอีกหนึ่งประเพณีท้องถิ่น ที่จัดติดต่อกันมากว่า 20 ปี พุทธศาสนิกชนในพื้นที่ต่างสวมชุดไทย ร่วมในขบวนอย่างยิ่งใหญ่และสวยงาม ปีนี้ผ้าห่มองค์หลวงพ่อเขียว มีความยาวเป็นพิเศษมากกว่าปกติ โดยยาวถึง 65 เมตร เพื่อที่จะรองรับและอำนวยความสะดวกกับผู้ที่เข้าร่วมในขบวนแห่ นายพยนต์กล่าวว่าประเพณีแห่ผ้าห่มองค์หลวงพ่อเขียว นอกจากจะเป็นการสืบสานกิจกรรมทางพระพุทธศาสนาแล้ว ยังเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยว ให้ประชาชนทั่วไปรวมถึงนักท่องเที่ยว ได้รู้จักหลวงพ่อเขียวพระพุทธรูปใหญ่ที่สุดในอำเภอบางเสาธง พร้อมยังได้เยี่ยมชมเรียนรู้สถานที่ประวัติศาสตร์ ที่ผ่านมาวัดหัวคูแห่งนี้ เป็นสถานที่พักทัพของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ขณะเดินทัพผ่าน ก่อนที่สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ส่งมอบพระพุทธรูปโลหะหนึ่งองค์ หรือหลวงพ่อเขียว ให้กับทางวัดไว้เป็นที่ระลึก จนเป็นที่เลื่อมใสศรัทธาของชาวบ้านในย่านนี้เป็นอย่างมาก ทางอบต.ศีรษะจระเข้น้อย จึงจัดกิจกรรมทางพุทธศาสนากำหนดให้ทุกวันมาฆบูชา เป็นวันแห่ผ้าห่มองค์หลวงพ่อเขียวทุกๆปี จนเป็นประเพณีท้องถิ่น คู่ชาวตำบลศีรษะจระเข้น้อยจนถึงปัจจุบันนี้
ครับก็ขอกราบสวัสดีนะครับ วันนี้เป็นวันดีนะครับ เป็นวันมาฆบูชา ทางอบต.ศีรษะจระเข้น้อยได้จัดกิจกรรมประเพณี แห่ผ้าห่มผ้าหลวงพ่อเขียวสุโขพุทโธภควาสำหรับของวัดหัวคู ซึ่งถือว่าเป็นประเพณีนะครับ ได้จัด ทำกิจกรรมมา ประมาณสัก10 กว่าปีได้ ซึ่งวันนี้ก็เรียกว่า ประสบความสำเร็จนะครับ ถือว่าสมบูรณ์นะครับ แต่ก็ขอเชิญทุกปีทุกปีนะครับ เป็นวันมาฆะ ทางวัดคูเองได้จัดทำพิธีแห่ผ้าห่มผ้าหลวงพ่อเขียวสุโขพุทโธภควา ก็ขอเชิญทุกท่านนะครับ ที่ยัง ทราบข่าวก็ดีไม่ทราบข่าวก็ดีว่าทางเรานั้นถือว่าเป็นวันมาฆะเป็นวันที่นะครับ ทางวัดคูนั้นได้จัดพิธีแห่ผ้าและห่มผ้า หลวงพ่อเขียวสุโขพุทโธภควาครับ สวัสดีครับ
ด้านพระปริยัติวงศาจารย์ เจ้าคณะตำบลศีรษะจระเข้น้อย เจ้าอาวาสวัดหัวคู กล่าวขอบคุณพุทธศาสนิกชนที่ได้มาร่วมในพิธี และขอให้ทุกคนจงประสบแต่ความโชคดี เจริญรุ่งเรือง และช่วยกันทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาให้อยู่สืบต่อไป
ทุกข่าวทุกความรู้สึกกับดิฉันเบญจมาศอักษรนิด